สวัสดีครับ พระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่นะครับ เกศจรดซุ้ม แล้วก็ ด้านหลัง เป็น หลังเทวดานะครับ องค์นี้ เป็นพระสมเด็จยุคปลาย พุทธศิลป์ งดงามนะครับ องค์พระถูกลงรักไว้ การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ เห็นชัดเจนนะครับ บนพื้นผิวมีรอยแตกเต็มไปหมด แล้วก็มีเส้นลักฝังติดอยู่ เส้นซุ้ม มีบิดมี ผิวนะฮะ มีการม้วนตัวเข้าไป ส่วนด้านหลังตามขอบก็มีรอยปริให้เห็น นะครับ องค์นี้น่าจะสร้างในวาระพิเศษนะครับ เพราะว่า ด้านหลังแบบนี้ส่วนมากจะสร้างในวาระพิเศษทั้งสิ้น แล้วก็แม่เหล็กดูดติดค่อนข้างจะแรงนะครับ มาดูด้านข้างนะฮะ ขอบผมบอกว่าเป็นการตัดขอบด้วยมือนะครับ มีรอยปริรอยแยกรอยสไลด์ของก้อนมวลสารปรากฏให้เห็น ด้านใน องค์พระงดงามมากนะฮะ ผิวพรรณ เป็นผิวที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ ซึ่งเกิดจาก การเปลี่ยนแปลงทางกายภาพนะครับ ขอบด้านนี้ ก็ปรากฏรอยปริรอยแยกให้เห็นเช่นเดียวกัน ด้านนี้ เราเห็นเส้นชายจีวรชัดเจนนะครับ แล้วก็เห็นร่องรอยของ พระกัน ข้างนี้นะครับ ส่วนพระเกศนะฮะ มาดูด้านนี้คล้ายๆกับทะลุซุ้มนะฮะ แต่ก็ยังไม่ชัดเจนนัก ฐานสิงห์เล็กคม ฐานล่างมีร่องรอยของการยุบตัวเป็นแนวยาว ซึ่งบ่งบอกว่าเป็นพระสมเด็จยุคปลาย การนั่งนะฮะ จะเห็น การนั่ง ทำให้เห็น พระบาทซ้าย ลางๆนะครับ พระอุระนูนเด่นซอกแขนลึกนะครับ องค์นี้ การเปลี่ยนแปลง ทางกายภาพค่อนข้างจะดี ด้านหลังนะฮะเป็นรูปของเทวดา ด้านหน้านะฮะเราเห็น ก้อนมวลสารนะฮะเห็นจุดดำเยอะแยะมากมายนะฮะประเดี๋ยวเราต้องดูด้วยกล้องกำลังขยายสูงว่าเป็นมวลสารชนิดไหนบ้าง รูปนี้ถ่ายด้วยกล้องกำลังขยายสูงนะครับ ตรงด้านหลัง เพื่อแสดงให้เห็นว่า เนื้อพระมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ มีสูงมีต่ำ มีร่องรอยของการลงรัก ปรากฏให้เห็น เนื้อหานะฮะ ซ่อนด้วยจุดดำจุดแดง สีเงินแวววาวตรงนี้เป็น เหล็กนะครับ เส้นลักเก่าที่ฝังติดอยู่ในเนื้อ งดงามมาก เนื้อพระเหมือนหินอ่อน มีทองคำปรากฏให้เห็น แสดงว่าพระองค์นี้ เป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษจริงๆ ร่องรอยของรักเก่านะครับ รอยแตก ถูกฝัง ด้วยเส้นรัก มีทั้งแตกเก่าแตกใหม่ สีดำจางๆถือว่าเป็นการแตกเก่า นะฮะสีที่เข้มๆเป็นการแตกใหม่นะครับ พระอุระ ไหลเนื้อ ซ่อนด้วยมวลสารต่างๆผงถ่านจุดดำจุดแดง ซอกแขนนะฮะมีร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพ จุดนี้เป็นจุดของ ซอกแขนซ้ายนะครับ พื้นคูหานะฮะปรากฏทองคำให้เห็น เส้นซุ้มมีการเซตตัวมีการม้วนตัวชัดเจนนะครับ ฐานล่างมีการตัดเฉียงตรงหัวฐานด้านขวา หัวเข่าด้านขวาขององค์พระเราเห็นร่องรอยของพระบาทซ้าย หัวเข่าด้านซ้ายขององค์พระปรากฏเส้นชายจีวรให้เห็น บ่งบอกว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จ พิมพ์ใหญ่ วงแขนนะฮะวางสวย มีความเป็นธรรมชาติของการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพชัดเจน พระอุระนูนเด่นซอกแขนก็ค่อนข้างจะลึกพอสมควร แสดงว่าพระองค์นี้กดพิมพ์ได้ลึกนะฮะ สังเกตเส้นสายต่างๆจะมีความคมชัดลึกนะครับ พระเกศนะฮะ จรดซุ้มนะฮะ สีเงินแวววาวแบบนี้เป็นเหล็กนะฮะ พระพักตร์นะฮะ ก็ มีผิวพรรณที่ไม่ราบเรียบปรากฏให้เห็น มีเส้นลักเก่า รอยแตกเก่า มีจุดดำจุดแดงนะครับ รอบๆบริเวณตรงพื้นคูหา มีปูน งอกขึ้นมา แห้งสนิทนะฮะ เป็นสีขาวเทา เรามาดู รูป เคลื่อนไหวจากกล้องกำลังขยายสูงนะฮะ ตรงนี้เป็นรูปพระพักตร์ พระเกศเรียวเล็กนะฮะ ไปจรดซุ้ม เส้นซุ้มมีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพให้เห็นชัดเจน เม็ดทองคำนะครับ เนื้อในซ่อนด้วยมวลสารนะฮะ จุดดำจุดแดง พระสมเด็จองค์นี้ มีเอกลักษณ์ของวัดระฆัง การลงรักเพื่อรักษาเนื้อพระ นะครับ เป็นภูมิปัญญาของ คนรุ่นก่อนนะครับ เพื่อเป็นการ ถนอมเนื้อพระ ก้อนเหล็กนะฮะ ในส่วนที่สูงนะฮะ ผิวพระเนื้อพระจะเป็นผลึก เหมือนหินอ่อนนะครับ เนื้อในเป็นสีขาวงาช้าง เม็ดนี้เป็นดินกำแพงนะครับ ตรงนี้เป็นเส้นของฐานสิงห์นะฮะ ฐานล่างสุด เมื่อเราซูมเข้าไปใกล้ๆเราก็จะเห็นมวลสารที่ซ่อนอยู่ข้างในนะครับ มุมบอกว่าพระองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีมวลสาร หลักๆครบครัน เม็ดนี้เป็นเม็ด ของ ไม่แน่ใจว่าเป็นเหล็กหรือเป็นทองคำนะครับ เพราะว่าสีออกคล้ายๆกัน สีเงินเงินแบบนี้เป็นเหล็กแน่นอนนะครับ อันนี้เป็นพวกดินสอเหลือง จุดดำจุดแดง มาดูด้านหลังนะฮะ ตรงนี้เป็นส่วนที่สูงนะที่ขาวใสๆนะครับ ปรากฏมวลสารซ่อนอยู่ข้างในเต็มไปหมด ในส่วนที่ต่ำ ก็ปรากฏมีเศษลักเศษถ่าน เกาะติดเต็มไปหมดเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นชุดเหล็กนะฮะก้อนเหล็ก ผิวพรรณนะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพปรากฏให้เห็น โดยเฉพาะตรงขอบนะฮะ เราหยดน้ำยา เช็คอายุ ลงไปแล้วนะฮะ น้ำยาก็ เกาะเป็นเม็ดกลมไม่กระจายหายไป ฟองอากาศก็เริ่มขึ้นมาปรากฏให้เห็นนะครับ ถือว่าพระสมเด็จองค์นี้เป็นพระสมเด็จที่มีส่วนผสมหลักก็คือปูนเปลือกหอยนะครับ แล้วก็มีอายุเก่าถึงยุค เมื่อเรา ดูว่า ใช้ได้แล้วก็ต้องถ่ายรูปเก็บไว้นะครับ เมื่อถ่ายรูปเสร็จก็ต้องรีบเช็ด เรากลับมาดูด้านหน้าอีกครั้งนะฮะ พระสมเด็จองค์นี้ก็ถือว่าเป็นพระสมเด็จที่มีความงดงามคลาสสิกนะฮะ แล้วก็ เป็นพระสมเด็จที่ สร้างในวาระพิเศษ พระพุทธคุณก็ย่อม สุดยอดนะครับ พระสมเด็จที่ปรากฏว่ามีหลังต่างๆนะฮะ ก็มีหลายแบบนะฮะ พระสมเด็จที่ด้านหลังเป็น เบญจภคีก็มีนะครับ มีทั้งพระสมเด็จ หลังพระสมเด็จพระสมเด็จหลังพระรอดพระสมเด็จหลังพระสุกอ พระสมเด็จหลังนางพญาพระสมเด็จหลังผงสุพรรณนะครับ แต่เป็นที่น่าเสียดายที่ คนส่วนมากไม่เห็นคุณค่านะฮะ มีแต่สาย อนุรักษ์สายเนื้อหามวลสาร ที่เก็บกันนะครับ ปัจจุบันการศึกษาสะสมพระสมเด็จก็เริ่มมีการพัฒนาขึ้นนะฮะ โดยอ้างอิงจาก หลักวิทยาศาสตร์ แล้วก็บันทึกต่างๆที่ไม่เกี่ยวข้องกับพุทธพาณิชย์มาศึกษากันนะฮะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ